และการทดลองเรื่องแรงดันอากาศที่เรานำมาสาธิตให้น้องๆได้ดูใช้ลูกโป่งเป็นตัวช่วยครับจะเห็นได้ว่าแรงลมจากลูกโป่งที่ปล่อยออกมาทำให้ลูกโป่งเกิดการเคลื่อนที่ไปข้างหน้ามีการเปรียบเทียบลูกโป่งสองแบบระยะทางการเคลื่อนที่มีความแตกต่างกันซึ่งนอกจากจะขึ้นกับลักษณะของลูกโป่งแล้วขนาดของลูกโป่งและลมที่เป่าเข้าไปในลูกโป่งก็มีผลกับการเคลื่อนที่เช่นกันครับ ต่อจากนั้นเราได้ตั้งโจทย์ให้น้องๆได้ทำการแข่งขันกันโดยการประดิษฐ์รถพลังลูกโป่งโดยวัสดุเหลือใช้และให้รถที่สร้างมาได้วิ่งไกลที่สุดเดี๋ยวเราเราไปดูกันครับว่าน้องๆจะออกแบบรถของพวกเขาให้มีหน้าตาเป็นอย่างไรกันบ้าง
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายวิธีการวิธีการทำรถแรงดันลูกโป่งครับหนึ่งก็คือ เอาลูกโป่งมาเอาหลอดดูดไข่มุกมาใส่แบบนี้นะครับ แล้วใช้สกอตเทปพันรอบๆและจากนั้นก็ ก็เตรียมหลอด หลอด หลอดมาแล้วเรานำมาตัด ตัดให้มันสั้น แล้วเราก็จะได้หลอดอย่างนี้ แล้วเอาไม้ เสียบลูกชิ้นเสียบลูกชิ้นใส่เข้าไปข้างใน แล้วก็เสียบล้อเข้าไปครับ นำสกอตเทป มาพันไว้ มาพันไว้ให้มันติดกัน แล้วจากนั้นก็ เอาหลอดที่เสียบลูกโป่งไว้ มาติดไว้ตรงนี้ และ นำสกอตเทปพันติดไว้ จบ
รถผมชื่อว่าออโต้บูทครับ มั่นใจครับ เย้
สวัสดีครับมาพบกับการทำรถพลังงานลูกโป่งครับ อย่างที่หนึ่งเอาขวดมาเจาะแล้วก็เอาเอาหลอดสามหลอดตัดเสร็จแล้วก็เอาเทปมาพัน แล้วก็เอาลูกโป่งมาเสียบตรงปลายนะครับ แล้วก็เอาเทปใช้
แล้วก็ เทป
สกอตเทปมาพัน
พัน ไม่ให้มีรูถ้างั้นมีรูก็
ลมก็จะออกแล้วก็ใช้ไม่ได้ ต่อไปนำนำขวดที่เจาะรูแล้วก็เสียบเข้าไป
ไว้แล้ว ต่อไป แล้วเสียบเข้าไป
แล้วก็โผล่มานะครับ แล้วก็
แล้วก็ปิด
เอาฝา มาปิด ตรงปลาย รู แล้วต่อไปก็ทำการตัดหลอดนะครับ เอาหลอดมาติดข้างใต้รถแล้วเอาเทปติดครับ อันแรกได้ อันนี้สองติดไว้ข้างหลังนะครับ เอาเอาไม้ครับ เสียบเข้าไปกับ แล้วก็เอาเสียบเข้าไป เสียบเข้าไปแล้วก็อุ้ยมันมีคนละ
นี่
เสร็จแล้ว
ใส่
เอา
ลูกโป่ง เข้าไปข้างหน้า
เสร็จแล้วครับ ชื่อรถของเราชื่อ Infinity ครับ มั่นใจครับ สู้ครับ
เห็นการทำงานที่แข็งขันของทั้งสองทีมแล้วท่าทางมีความมั่นใจทั้งแนวคิดหลักการดูดีทั้งสองทีมเลยทีเดียวครับแต่ผลจะเป็นอย่างไรต้องไปติดตามในตอนต่อไปครับ